สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการนะฮะบารมีพระสมเด็จเก้าเก้าเก้านะฮะรายการบารมีพระสมเด็จเก้าเก้าเก้านะฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาชมพระเครื่องนะพาทุกท่านนะนำพาทุกท่านนะมาอ่าที่ พระสมเด็จกันก่อนเลยนะวันนี้นะราคาพระบอกเลยว่าราคาพระวันนี้เป็นราคาที่ถูกมากๆนะกับช่วงบ่ายนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องหนึ่งในเครือของเพชรพิจิตรนะอ่า พระเครื่องนะในช่องของเพชรพิจิตรเนี่ยมีจำนวนประมาณห้า ห้าช่องนะห้าช่องนะ เดี๋ยวนะสักครู่นะ อ่ะเดี๋ยวดูกันไปนะเดี๋ยวดูกันไปสักครู่นะครับพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากองค์แรกเลยนะพระเครื่องวันนี้ต้องบอกเลยว่าสมเด็จนี่ ช่องนี้ไว้ทำเฉพาะพระสมเด็จเลยนั่นต้องบอกเลยว่าโหดทุกองค์นะโหดทุกองค์นะครับพี่นะอ่าตอนนี้ลูกค้าก็ส่งข้อความมาเรื่อยๆนะ ตอนเนี้ยยังมีผมดำเนินการทำหน้าที่ตรงนี้อยู่คนเดียวนะครับต้องบอกก่อนนะเพราะว่า ลูกน้องเนี่ยผมมีอยู่แค่หนึ่งคนก็คือคนที่เป็นพนักงานแพ็คพระนะติดจริงๆแล้วตรงนี้ผมจะ กำลัง ทำเรื่องอยู่นะทำเรื่องทุกอย่างนะฮะให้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 เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะอ่ะสมเด็จองค์นี้นะฮะ พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ วันนี้เป็นปฐมฤกษ์ของของช่องเลยก็แล้วกันนะฮะเป็นของช่องเลยก็แล้วกันนะดูนะฮะ ว่าพระ โหดทุกองค์นะโหดทุกองค์ อ่าโหดทุกองค์บางคนเห็นอาจจะเห็นรอยปากกาเมจิตามมือผมตามอะไรเงี้ยนะคือ ผม <coughs> ใช้ปากกาเขียนถุงนะเขียนถุงก็คือถุงที่อ่าเวลาที่ผมส่งพระให้กับทุกท่านนะจะมีรายชื่อที่ผมเขียนนะก็คือ เป็นชื่อถุงนะเป็นชื่อถุง นะช่องทางการติดต่อของช่องเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ด้านด้านล่างของคลิปแล้วกันนะฮะด้านล่างของคลิปก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นสมเด็จนะอันนี้เนื้อหาจัดๆเลยนะ ผมเอาวันนี้นะสำหรับช่องใหม่นะช่องใหม่บารมีพระสมเด็จเก้าเก้าเก้านะฮะ ผมเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมจัดส่งให้นะ รวมจัดส่งให้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แต่นี่เนื้อจะสวยนะวันนี้มี มีอันเนี้ยอันเนี้ยเคยขายนะฮะ หลายๆพันเลยพี่นะวันนี้ตั้งใจเอามาเป็น เป็นปฐมฤกษ์ของของพระสมเด็จในในในช่องนี้นะฮะ ในช่องนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะฮะคลิปแรกนะหวังว่าอาจะได้รับการตอบรับจากพี่ๆนะแล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะต่อไปเนี่ยช่องนี้แล้วก็ช่องเมื่อวานที่ผมได้ปล่อยไปเนี่ยก็อาจจะเป็น พนักงานคนอื่นนะมานั่งไลฟ์แทนผมนะ นี่เขาก็อาจจะพูดได้ไม่เหมือนผมนะหรืออาจจะดีกว่าผมนะ เกศทะลุซุ้มนะแต่ว่าก็ต้องขอความเมตตานะจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะก็เปิดโอกาส ต้อนรับนะบริษัทของเพชรพิจิตรไว้สักบริษัทหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นพระเครื่องสวยๆนะ ผมจะไม่บอกหรอกพี่จริงๆอะผมรู้ ผมบอกเลยก็แล้วกันนะอันนี้เป็น กรุวัดกลางคลองข่อยในเนี้ยมีประมาณ สองสาม องค์นะ สองสาม องค์อันนี้เป็นกรุวัดกลางคลองข่อยเป็นพิมพ์ใหญ่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ อ่าเขาเรียกทะลุซุ้มนะทะลุซุ้ม นี่อันนี้เป็นกรุวัดกลางคลองข่อย แล้วอันนี้แพงนะแพงนะแต่ว่าผมผมไม่ได้สนใจราคาซื้อผมซื้อเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยนะต่อหน้าพระสมเด็จองค์นี้นะนะต่อหน้าพระเลยนะ ผมซื้อ สองพันห้าร้อย วันนี้ผมเอาแบบแบบขาดทุนนะแต่ขาดทุนไม่มาก บางคนบอกเฮ้ยกล้าขายขาดทุนเหรอมันก็มีถั่วกันไปบ้างนะพี่นะเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ องค์ที่สองนะฮะเมื่อกี้นี้นะอันนี้เป็นองค์ที่สามนะ อืม องค์ที่สามสมเด็จทุกองค์นี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมดนะฮะ นี่ องค์ที่สามบอกเลยสุดยอด นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ องค์ที่สี่นะ อันนี้เป็นฐานแซมนะฐานแซมหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ฐานแซมนะเกศบัวตูมนะฮะ อันนี้เป็นเกศบัวตูมหรือที่ไหน <laughs> ผมไม่ทราบนะ นี่เพราะว่าเจอแต่เจอแต่ละอันแต่ละองค์นี่ก็จะเป็นพระศึกๆหน่อยแต่เนี้ยเป็นพระ ที่สวยๆหน่อยนะอันนี้สวยๆหน่อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะสมเด็จ นี่องค์นี้นะเนื้อฟูฟู เนื้อฟูฟูเลยนะอืม อันนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ แคปหน้าจอนะแคปหน้าจอให้ผมได้ดูเนาะก็จะได้อ่าบอกกล่าวให้กับทุกท่านได้ชมนะ นะ <coughs> อ่ะองค์นี้ เนื้อหา สวยๆนะพี่นะเนื้อหาสวยๆเลยนะต้องบอกเลยว่าเนื้อหาสวยๆเลยนะแต่ละองค์นะ สมเด็จนะ เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกองค์นะสมเด็จนะแต่พระอย่างอื่นเนี่ยค่อยว่ากันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นฐานแซมนะฐานแซม ดูเนื้อก่อนนะโหดมากๆเลยนะองค์นี้นะ อืม อย่างโหดเลยฮะ โหดจริงนะพี่นะอืม หลังปาดหลังกระดานนะโหดจริงๆเนื้อองค์นี้นะ ฐานแซมแล้วปาดนิยมด้วยนะปาดนิยมด้วยนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเป็นเจ้าของได้เลยนะ นี่ องค์นี้นะเนี่ยนะอ่าองค์นี้เป็นกูวัดกลางคลองข่อยนะ กูวัดกลางคลองข่อย ดูไม่ยากนะกวดกลางห้องข่อยนะ คงนี้เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะพี่นะปฐมฤกษ์นะปฐมฤกษ์ อันนี้เหมือนเป็นเจดีนะเป็นเจดี นี่เป็นเจดี เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเพราะว่าที่ผมทำช่องนี้เอาช่องนี้ไลฟ์เนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าผมต้องการให้ ให้ให้มีอะไรเขาเรียกอะไรนะ ผู้ติดตามนะผู้ติดตามสำหรับช่องใหม่ก่อนนะฮะ อืม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสององค์นะฮะเนื้อพระแบบนี้นะบางคนอาจจะแคปมาผมอาจจะงงนะว่าเป็นองค์ไหนองค์นี้เป็นองค์ องค์แรกที่นำเสนอไปนะองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะ เดี๋ยวผมจะงงนะ หยิบพระผิดองค์ขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวดูหลังแป๊บนึงอ่าไม่อันนี้ไม่ใช่กรุวัดกลางของข่อยนะ อันนี้น่าจะเป็น กรุอ่า วัดระฆังนะวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกองค์นะผมบอกว่าสมเด็จ แต่ละองค์น่าค้นหามากนะอันนี้คือชุดล่าสุดนะอ่ะต่อไปไปเจอพระหล่อนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะอ่ะวันนี้ผมมีพระแนวนี้นะประมาณนี้นะ อ่ะมาเจอเหรียญหล่อ หลวงพ่อปลายวัดกำแพงนะเหรียญหล่อหลวงพ่อปลายวัดกำแพง อืม ปฐมฤกษ์ช่องใหม่นะ บารมีพระสมเด็จเก้าเก้าเก้านะ หลวงพ่อปลายเนี่ยเอาเจ็ดร้อยบาทนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะปฐมฤกษ์ก่อนเลยนะ อืม อันนี้เป็น วัดเขาตะเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาในหรือว่าเป็นหลวงพ่อโสธร นะ แต่เอาเจ็ดร้อยพอนะเป็นเหรียญหล่อนะเอาวันนี้ผมมีเหรียญหล่อนะ ที่เป็นที่ถกเถียงกันเยอะๆเลยนะ อันนี้ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะเดี๋ยวนะผม มันติดอยู่ในปากเนี่ยนะนึกนึกไม่ออก สักครู่นะครับผมนะ เหรียญสิริจันโทนะเหรียญสิริจันโท อ่า พระกรุงเทพ หลวงพ่อพร นะหลวงพ่อพร หลวงพ่อพรวัดดอนเมืองอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อ นี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะเอาเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่สุขนะวัดประคองมะขามเท่านะเป็นเหรียญหล่อนะ อืมเหรียญหลวงปู่สุขนี่เพิ่งจะได้ครั้งแรกนะเหรียญหล่อนะแต่ได้มาสองเหรียญนะวันนี้นะ นี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะ นี่ เขาเถียงกันมีหรือไม่มีผมไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมได้มาแบบนี้นะก็ขายแบบนี้นะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทเหรียญหล่อ อ่ะหลวงปู่สุขนะ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม นี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะเหรียญหล่อ มีจานด้วยนะ แล้วก็มีทองเก่าๆนะ นี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเหรียญหล่อนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อ ต้องเข้าใจความธรรมชาติของเหรียญหล่อด้วยนะพี่นะมันอาจจะไม่ได้สวยเหมือนเหรียญปั๊มนะฮะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะเอาเจ็ดร้อยบาท อ่ะมาดูพระกริ่งนะ อันนี้มีจานด้วยนะพระกริ่งนะมีจานด้วย พระบ้านๆจริงๆเลยนะอย่างเงี้ยนะ แต่อย่างนี้ผมไม่ทราบที่แล้วก็ไม่ทราบด้วยครับว่าเป็นพระที่ไหนนะ นะไม่ทราบที่แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นพระที่ไหนแบบนี้เอาหนึ่งพันบาท นะเอาหนึ่งพันบาท นี่มาดูพระเนื้อสำริดกันดีกว่านะ อันนี้เป็นสำริดอันนี้น่าจะเป็น อ่าพระพิฆเนศนะอ่าพระพิฆเนศ เหมือนนั่งอยู่บนยอดใบสีนะ ยอดใบสีนะพระพิฆเนศเนี่ยนะ อืมอันนี้เป็น เป็นสำริดนะฮะเป็นสำริดนะอย่างนี้เอาหนึ่งพันบาทนะพี่นะ นี่เอาหนึ่งพันบาท ผมไม่ทราบที่นะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเอมนะหลวงพ่อเอมนี่ก็จะเป็น พระ สุโขทัยนะพระสุโขทัย นี่อ่าเป็นพระสุโขทัยนะหลวงพ่อเอม หลวงพ่อเอมนี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะหลวงพ่อเอม พิมพ์นิยม เอ นะพิมพ์นิยม เอ เอาหนึ่งพันบาท นี่กลสวยๆ แดงๆนะกลสวยๆแดงๆ อืม บอกเลยว่าสวยจริงนะสวยจริง หนึ่งพันบาทครับนิยม เอ นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิม วัด อ่าวัดหนองโพ อ่าออกวัดหนองหลวง ออกวัดหนองหลวงก็คือ เป็นฐานสูงอันนี้เป็นฐานสูง ฐานสูงหรือเตี้ยนี่ดูตรงนี้นะครับพี่นะ นี่อันนี้คือฐานสูง ฐานสูงก็คือเขามีตรงนี้ เนี่ยเขามีตรงเนี้ยประมาณสองสามมิลนะตรงเนี้ยฐานสูงแต่ถ้าไม่มีฐานอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าฐานเตี้ย นะฐานเตี้ยหายากกว่าแต่ว่า ความนิยมนิยมทั้งคู่นะนิยมทั้งคู่ อย่างเงี้ย เอาแปดร้อยบาทนะเอาแปดร้อยบาทผมบอกเลยนะ พี่มีเงินแปดร้อยพี่ซื้อไม่ได้นะเอาแค่โลหะก็พอแล้วนะ เอาแค่โลหะก็พอซื้อไม่ได้ อันนี้เป็นปั๊มนะเป็นปั๊ม เป็นปั๊มหลวงพ่อเดิมนะ อย่างเงี้ยเอาเจ็ดร้อยนะเอาเจ็ดร้อย เอาเจ็ดร้อยเนื้ออัปปาก้านะเนื้ออัปปาก้าเอาเจ็ดร้อยบาท อันนี้ผมไม่ทราบจริงนะพี่ว่าเป็นพระอะไรนะ อาจจะเป็นพวกพระเทวรูปนะเทวาลัยหรืออะไรต่างๆนะ แต่เก่าเก่ามากๆเลย เป็นพระบ้านในองค์นี้เป็น ที่ได้มาเนี่ยอยู่ในถุงหิ้วนะทำให้ถุงพระผมขาดเลยนะนี่นะ เนี่ยอย่างเงี้ย ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทคือเครื่อง อ่าเขาเรียกอะไรเครื่องทรงอาจจะเยอะหน่อยนะเครื่องทรงอาจจะเยอะหน่อยเอาเจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะ หลวงพ่อรอดนะพระครูรอดนะ อืมพระครูรอด อย่างนี้ก็ไม่แพงนะเอาเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะฮะ อ่า นี่อันนี้สิ เห็นไหมเขาลงทองเก่าๆไว้เนี่ยพระพวกนี้ผม ผมมองว่าเป็นอยุธยาเป็นอะไรไปอย่างนั้นนะอยุธยาสุโขทัยลพบุรีอะไรไปแบบนั้นเลยนะ ความน่าจะเป็นตามยุคนะตามยุคนะ ผมมองว่าเก่าอยู่ในขั้นของอยุธยานะ อย่างนี้เอาหนึ่งพันบาทนะเอาหนึ่งพันบาท อ่านิยม เอ นะพยายามแคปรูปพระให้ผมดูชัดๆเจนๆแบบนี้นะครับพี่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปไวนะไปช้าๆสบายๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพิมพ์ เอ นะ อืม เป็นพิมพ์ เอ สวยๆเลยนะอย่างนี้นะสวยๆเลยนะ เอาหนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาท อันนี้เป็นสามชายนะหิ่งๆหน่อยนะใครอยากได้เอาไว้ศึกษานะหรือว่าจะดูพิมพ์ต่างๆก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะ หนึ่งพันบาทนะหนึ่งพันบาทอ๋ออันนี้เป็น อ๋อเอาไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นองค์แรกที่ผมนำเสนออันนี้เป็นองค์ที่สองนะ เนี่ยเป็นสำริดนะแต่ว่า ไม่ทราบที่นะแต่ว่าเป็นพระพิฆเนศผมว่าน่าจะตั้งไว้ในบ้านนะน่าน่าจะดีนะเพราะว่า เป็นสิริมงคลนะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพระพิฆเนศของเรานะอันนี้เป็นเมฆสิทธิ์นะเป็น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 สำริดนะขออภัยนะ เป็นสำริด อ่าอันนี้ผมเอาหนึ่งพันบาทนะอันนี้เป็นพวกพิมพ์ปั้นนะครับพี่นะ ต้องปั้นเอานะแบบนี้นะเอาหนึ่งพันบาท อืมอันนี้ก็เป็นปิดตาอันนี้เป็นเหมือนเมฆสิทธิ์นะเป็นเมฆสิทธิ์นะ อย่างเงี้ยเอาเจ็ดร้อยบาทนะมีจานด้วยนะ มีจานด้วยเอาเจ็ดร้อยบาทอ่า ทุกท่านจะได้เป็นเจ้าของกันได้นะแล้วปฐมฤกษ์สำหรับช่องใหม่นะ บารมีพระสมเด็จเก้าเก้าเก้านะฮะเบอร์โทรนะช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมลงไว้ในด้านล่างของของคลิปเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ท่านดูคลิปมาเนี่ยท่านก็จะเห็นเบอร์โทรนะศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ศูนย์ สาม หก สองนะฮะเพราะนั้นทุกเครื่องของเพชรพิจิตรทุกช่องของเพชรพิจิตรทุกช่องของในเครือของเพชรพิจิตรเนี่ย จะมีไลน์นะแล้วก็มีเบอร์โทรที่เป็นเบอร์โทรประจำช่องของแต่ละช่องนะเพราะฉะนั้น ต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยกับเพชรพิจิตรนะอาจจะคุยกับพวกพนักงานแทนก็ได้นะอันนี้คือชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบอันนี้ผมไม่ทราบเกจินะว่าเป็นที่ไหนนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทานะเป็นหลวงพ่อทา โอ้บอกเลยพี่ หลวงพ่อทาองค์นี้สุดติ่งจริงๆนะยุคแรกเลยนะ อันนี้ยุคแรกๆผมขายเอาเบาๆนะขายแบบไม่ได้เอากำไรขายแบบแบ่งกันใช้นะ เอาไปที่ เจ็ดร้อยบาทนะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะพระเบาๆดูง่ายๆแบบนี้นะ อ่าสวยๆ อ่ะสนใจก็สอบถามนะฮะแล้วก็ สามารถ ติดต่อนะกับเพชรพิจิตรได้เลยนะตอนนี้ก็ติดต่อเพชรพิจิตรได้นะหรือไม่ก็อ่าผ่านไลน์นะผ่าน เบอร์โทรนะสำหรับช่องใหม่ก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมผมก็จะพกอ่าไปสามเครื่องเลยนะวันนี้นะผมก็จะพกไปสามเครื่องเลยนะใครที่จะสะดวกติดต่อทางช่องทางไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ